ในเรื่องของปัญหาหนุ่มคลั่งนะครับพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวโดยการแห่กราบไหว้ขอพรครูบาศรีวิชัยนะครับนักบุญแห่งล้านนาอย่างคึกคักเลยซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลวันเข้าพรรษาครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยครับบรรยากาศในช่วงวันหยุดยาวในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับหลั่งไหลพาครอบครัวมาพักผ่อนและก็ท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองเชียงใหม่อย่างคึกคัก โดยที่ลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับนักบุญแห่งล้านนานะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนะครับทยอยเดินทางมากราบไหว้ขอพรแก้บนเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในช่วงเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษาซึ่งเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก่อนที่จะขึ้นไปกราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพส่งผลทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายดอกบัวดอกดาวเรืองธูปเทียนขายดีเป็นพิเศษนะครับหลังจากเงียบเหงามานานในช่วงเทศกาลของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ
เนี่ยภาพบรรยากาศนี่คือล่าสุดเลย
อ่า
คือคึกคักกว่าจากแต่ก่อนมากจริงๆนะคะก่อนหน้านี้นี่คือเงียบเหงามากๆ
ใช่ ครับ
โอ้โห สงสารพ่อค้าแม่ค้าเนาะที่อยู่แถวนั้น ตอนนี้กลับมาคึกคักก็ดีใจด้วยนะคะ
ครับ
ครูบาศรีวิชัยค่ะเป็นนักบุญแห่งล้านนาไทย ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวเชียงใหม่และประชาชนโดยทั่วไป ทุกเช้าค่ะที่ลานครูบาศรีวิชัย มีพระนับร้อยรูปจากวัดศรีโสดา เดินมารับบิณฑบาตและสักการะ โดยเรื่องราวของครูบาศรีวิชัยนั้นค่ะ มีความผูกพันกับประวัติศาสตร์เมืองเชียงใหม่เป็นอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่มีบทบาทในการฟื้นฟูวัดวาอาราม โบราณสถานต่างๆในแถบภาคเหนือ ที่ทรุดโทรมให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง และที่สำคัญเลยค่ะ ครูบาศรีวิชัยนั้นเป็นผู้ริเริ่มชักชวน ให้ประชาชนชาวเหนือ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างถนน จากเชิงดอยขึ้นไปสู่วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ หรือเรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางขึ้นดอยสุเทพนั่นเองค่ะ